สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นุกไม่อยู่บ้านนะคะ และตอนนี้นะคะนุกอยู่ที่หน้าร้าน SEOULCHON ค่ะ เย้
One day we'll set away bell sounds to kiss a girl. When the rainbow's over, you kiss no one.
เดี๋ยวนุกจะพามาชำแหละนะคะ เมนูของร้าน SEOULCHON อันนี้เป็นพวก appetizer นะคะ เป็นพวกของทานเล่นทั้งหมดนะคะ นุกอะสั่งตัวนี้ไปนะคะ เพราะว่ารอบที่แล้วมาทานแล้ว happy มาก ก็เลยซ้ำตัวเดิมไปนะคะ ก็จะมีพวกเอ่อข้าวห่อสาหร่ายอะไรพวกนี้นะคะ มีต๊อกบกกินะคะ แล้วก็ทีเด็ดของเขานะคะ นอกจากเป็นพวกข้าวหน้าไก่ทอดต่างๆเนี่ย มันจะมีเป็นพวกไก่ทอดแบบนี้ด้วยนะคะ อันนี้นุกก็สั่งไปนะคะ เลือกสั่งเป็นไซส์ S นะคะ หกชิ้น เพราะว่าเดี๋ยวจะกินไม่หมดนะคะ นี่อันนี้เป็นไก่ทอดนะคะ คล้ายๆกับพวกบอนชอนนั่นแหละ อืม แต่ไก่ทอดของเขาอะนุกบอกก่อนเลยนะ นุกยังแบบไม่เคยลองมาก่อนนะคะ เดี๋ยวดูให้ดูราคาคร่าวๆ มีสลัดด้วยนะคะ แล้วก็เริ่มเข้ามาสู่หน้าพวกไข่ลาวาต่างๆนะคะ แล้วก็มีเป็นไข่ดองซีอิ๊วนะคะ วันนี้ที่นุกสั่งไปนะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ ข้าวไก่ทอดพริกกระเทียม ไข่ดองซีอิ๊ว อืมก็ข้าวเขามันจะเยอะมากเลยอะ พวกคุณก็ต้องมาลองกินกันเอาเองนะว่าชอบอะไรนะคะ ก็เอาจริงๆอะนอกจากข้าวนะ มันจะมีเป็นพวกเมนูแบบสายเส้นนะคะ มาม่า มาม่าใส่ไข่กุ้ง ใส่ไก่ทอดอะไรพวกนี้คือเยอะมาก แต่ไอ้พวกนั้นยังไม่เคยลอง ตอนแรกอะว่าวันนี้จะมาลองเว้ย แต่ความพีคก็คือพนักงาน นั่งปุ๊บพนักงานบอกก่อนเลยว่า พวกมาม่า เมนูมาม่าหมดนะคะ <laughs> ก็เลยช็อกๆไป นี่ค่ะ นี่บะหมี่ก็มีตามนี้นะคะ อ่ะ ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นพวกแบบเออซีฟู้ดนะคะ เป็นพวกปลาหมึกปลาทั้งหลายนะคะ จริงๆอ่ะนุกอ่ะอยากจะมาลองกินตัวนี้มาก แต่ว่าเดี๋ยวจะไม่ไหวนะคะ เพราะว่าสั่งไก่ทอดมาด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้ค่อยเปลี่ยนเปลี่ยนเมนูเอาแล้วกันในรอบหน้า อ่ะ ไม่มีอะไรแล้วค่ะ แล้วก็เป็นพวก drink และเป็นพวกน้ำต่างๆนะคะ นอกจากเมนูหลักของเขานะคะ เขาจะมีเป็นพวกเมนู seasonal ต่างๆนะคะ อย่างอันนี้ก็จะเป็นแบบเทศกาลเบคอนนะคะ ก็จะมีเป็นพวกแบบเออบะหมี่แห้งผัดไก่ทอด ไข่ดองเบคอนกรอบนะคะ ก็คือโรยเบคอนนะคะ แล้วก็เป็นเทศกาล sour cream ด้วยนะคะ จริงๆแอบรู้สึกว่าพลาดมาก นุกเป็นคนชอบกิน sour cream มาก แต่ว่าเห็นช้าไปสั่งชีสไปแล้วอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าชีสของเราก็อร่อยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เทศกาลกิมจินะคะสำหรับช่วงนี้นะคะ นี่ก็ เอ้ย อันนี้กิมจิใช่ไหมอ่ะโอเคโอเคกิมจิ เพราะว่าหน้าร้านอ่ะมันไม่ได้มีแค่กิมจินะเว้ยเธอ มันมีหม่าล่าด้วยไง เออ แต่ว่า เอ๊ะในเมนูหม่าล่าไปไหน อ๋อ นี่ไงอยู่นี่ค่ะ อันนี้เป็นเทศกาลหม่าล่านะคะ ก็คือจัดหลายเทศกาลมากนะคะร้านนี้ <laughs> เอาเลือกมาทานกันเลยนะคะ ตามความชอบนะ ใครชอบหม่าล่า ใครชอบกิมจิ ใครชอบ sour cream นะคะ ก็จัดไปค่ะ คือที่อยากจะบอกนะคะ หลายๆคนคงแปลกใจว่าทำไมเลือกมาถ่ายที่ร้าน SEOULCHON นะคะ เพราะว่าร้านเนี่ยค่อนข้างเป็นร้านที่ ติดตลาดอยู่แล้วนะคะ มีหลายสาขาแล้วก็มีมานานแล้วนะคะ แต่อยากจะบอกว่านุกอะเพิ่งเคยทานร้านเนี้ยครั้งแรกเมื่อไม่นานนี้นะคะ เรารู้สึกชอบมาก แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะมีคนแบบนุกอยู่นั่นแหละ คนที่เคยเห็นแต่ไม่เคยเข้า คือวันนั้นน่ะไม่ได้กะเข้าร้านนี้เลยนะ แต่วันนั้นคือทั้งหิวทั้งรีบนะคะ แล้วก็ร้านอื่นอ่ะคือคนเยอะมากนะคะ ก็เลยมาจบที่ร้านโซ SEOULCHON นะคะ แล้วก็แบบเฮ้ยของเขาดีอ่ะ อาจจะเป็นคนนุกเป็นคนชอบทานของทานเล่น พวกแบบไก่ทอดอะไรอย่างนี้อยู่แล้วด้วยนะคะ แล้วคือร้านเขาอะมันถูกใจคนไทย เพราะว่ามันออกแนวเป็นร้านเกาหลีใช่ไหม แต่ว่าพวกข้าวต่างๆอะเขาจะมีพริกน้ำปลามาให้เว้ย <laughs> แล้วพริกน้ำปลาเขาอร่อย พอมากินกับไข่ดองอะคือโคตรฟินโคตร fierce อะพูดแล้วน้ำลายจะไหล ไม่พูดมากเดี๋ยวรออาหารมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูหน้าตาของอาหารกันนะคะ แต่ว่าก่อนที่เพื่อนๆจะไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้นุกด้วย กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นไว้ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทานกันเลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มจาก นี่ก่อนเลยค่ะ เป็น ข้าวไก่ทอดนะคะ พริก กระเทียม อันนี้เดี๋ยวนุกชิมเฉพาะไก่ก่อนนะ นี่นุกขอน้ำปลาพริกเข้ามาด้วยนะคะ แต่ว่าตัวน้ำปลาพริกอะรอบที่แล้วอะ เขาเสิร์ฟมาให้เลย เออ แต่ว่ารอบเนี้ยพอสั่งเขานะคะ คือพอไม่มีใช่ไหมนุกก็สั่งไป เขาบอกว่าเสียยี่สิบบาทนะคะ อ่ะตอนนี้ เออ อันนี้ก็อาจจะเป็นรอบที่แล้วไม่อยู่ในเซตมั้ง นี่ ชิมก่อนนะคำแรก อืม อร่อย ไข่ดองน้ำปลากันนะคะ อืม เยิ้มสุด อ่ะ แล้วคำนี้เดี๋ยวเราขอทานกับข้าวนะคะ เยิ้มๆ พริก พริกน้ำปลาราดลงไป คำนี้มันจะเบิ่มหน่อยนะ อืม ยี่สิบบาทก็ต้องสั่ง เพราะว่ากินแล้วแม่งโคตรเข้ากัน อร่อยมาก เมนูต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นไก่เผ็ดนะคะ ราดชีสนะคะ ของที่ร้านเขา เขาจะเหมือนมีแบบทอดต็อกโบกิใส่มาให้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นต็อกโบกินะคะ เขาไม่ได้มีซอสอะไรมาให้เราเนอะอันเนี้ย อืม ก็มันน่าจะกินแบบนี้เลยนะ ไม่ต้องมีซอสนะ เอาต็อกโบกิเข้าไป แล้วก็ไก่ทอด คลุกเข้าไป เอาแล้วนะ สาม สอง หนึ่ง อืม อืม อร่อย ต๊อกโบกิก็อร่อย ตัวซอสที่เขาราดมา อร่อยมากเลย มันเป็นไก่เผ็ดนะคะ แต่ว่ามันมีความแบบ หวานแซมนิดนึงนะคะ อันที่หนูสั่งมาเป็นชีสด้วยไง มันก็มีความชีสเข้าไปอีกนะคะ ก็คืออร่อยเลย อืม อันนี้คือเฉพาะหนัง ของอร่อย อืม กรอบ อืม เดี๋ยวไปต่อเมนูต่อไปค่ะ เมนูต่อไปนะคะ อันนี้คือของโปรดของเด็กอ้วน ก็คือของนุกนั่นเองนะ ก็คือเป็น เป็นฟรายนะคะ บวกกับโรยชีสนะคะ แล้วก็คือตอนแรกที่นุกสั่งอะ เป็นเฟรนช์ฟรายโรยชีสใช่ป่ะ นุกคิดว่าจะมาแค่โรยชีส ไม่คิดว่าเขาจะให้เป็นตัวชีสอย่างนี้มาให้ด้วยนะ แต่ว่าให้มาด้วยนะคะ คือแบบ โอ้โห โคตรชีส ชีสแบบไม่ไหวแล้ว สำหรับคนชอบชีสนะคะ ต้องชอบสิ่งนี้ อืม จ้วงต่อ ไม่รอนะ มันไม่ใช่แค่ความชีสอย่างเดียว มันมีกลิ่นอะไรด้วยก็ไม่รู้อะ น่าจะเป็นกลิ่นไอ้ใบๆที่เขาโรยมานะ ไม่มั่นใจว่าเขาเรียกอะไรนะคะ เนี่ยเห็นปะ ไอ้ใบเขียวๆที่เขาโรยมา ถ้าใครรู้นะคะ ก็รบกวนคอมเมนต์นะคะ บอกใต้คลิปด้วยนะคะ จะเป็น เป็นบุญคุณมาก อ่ะสำหรับมื้อนี้นะคะ ร้าน SEOULCHON นะคะ ความประทับใจคือถือว่า เยอะละกันนะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่านุกชอบของทอดอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ราคามันน่ารักด้วยนะคะ เออจะนุกสังเกตเลยว่าร้านเนี้ยน้องๆนักศึกษานะคะ คือเข้ามาใช้บริการเยอะมาก ตั้งแต่นุกนั่งอยู่นะคะ ก็มีเดินเข้ามาแบบ สองสาม โต๊ะเลยนะคะ พอช่วงนี้มันก็เป็นช่วงแบบ เอ่อพักทานข้าวด้วยไง ก็ไม่รู้มาจากไหนกันเหมือนกันอะแต่รู้สึกว่าร้านเนี้ยนักศึกษาใช้งานใช้บริการเยอะนะคะ ก็ส่วนหนึ่งน่าจะมาจากเรื่องราคาด้วยนะคะ แล้วก็เอ่อความอร่อยนะคะ ก็อย่างที่นุกมาทานสองรอบนะคะ รอบนี้รอบที่สองแล้ว รอบแรกก็คือแบบเข้ามาแบบ เบอร์เบอร์มึนๆนะคะ แล้วก็มาเจอว่าเฮ้ยร้านนี้มันก็โอเคนี่ไม่แย่เลยเออ ดังนั้นนะคะ ใครที่อยากจะมาลองทานนะคะ ก็ ลองดูได้นะคะสำหรับร้านโซชอโซ ชอน SEOULCHON นะคะ ถูกอร่อยนะคะ คุ้มคุ้มกับราคา อืม โดยเฉพาะเฟรนช์ฟราย <laughs> ติดใจเฟรนช์ฟรายมากจริงๆอ่ะ เออ พี่นุกอ่ะที่เคยมากินอ่ะเขาบอกว่า มันค่อนข้างจะแบบติดเค็มไปหรือเปล่า แต่มันเป็นชีสอะเนาะแล้วก็ dip มันก็เป็นชีสอีก โรยชีสและ dip ก็เป็นชีสนะคะ มันก็เลยแบบ ก็คงเค็มละมั้ง แต่นุกชอบนะนุกชอบมันมีแบบมันชีสแบบชีสอย่างนี้แหละชีสแบบตะโกนมากนะคะ ก็ลองลองมาทานดูนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เจอกันอีกทีนะคะ คลิปหน้านะคะ แล้วก็อยากจะบอกทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะคะว่าสำหรับคลิปนี้นะคะ เราใช้กล้องตัวใหม่ในการถ่ายแล้วนะคะ ก็คือ Sony Sony นะคะ แซด วี วัน Mark ทู นะคะ ต่อไปก็คงจะเป็นน้องตัวนี้แหละในการถ่ายนะคะ ใครที่แบบตามชมคลิปนุกนะคะ แล้วก็รอลุ้นว่านุกจะมีกล้องตัวใหม่เมื่อไหร่นะคะ ตอนนี้มีแล้วนะคะ ถ้าเห็นภาพสวย เออแล้วอยากตามนะคะ ก็ ไปตามที่โซนี่ได้เลยค่ะ <laughs> อันนี้คือแบบช่วยโปรโมทเต็มที่นะ เพราะว่านุกมาใช้แล้วนุกรู้สึกว่านุกปลื้มมากเลยนะคะ เออ แต่ว่าไม่ได้ค่าโฆษณา ไม่ได้ไม่ได้สปอนเซอร์ ไม่ได้ค่าสปอนเลยนะ บอกต่อเฉยๆ ไปละ เจอกันร้านหน้าค่ะ บ๊ายบาย